สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจดูบอลกับแนทนะครับ เอาละกลับมาสู่รายการประเด็นเด็ดปีศาจแดงกันอีกครั้งนะครับ เมื่อวานพักคลิปไป 1 วัน นะครับ ก็พักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับ เกมเจอกับ FC Twente อาจจะไม่ใช่เกมที่ น่าจดจำเท่าไหร่ แต่ว่าอ่ะมาละนะครับ วันนี้มีข่าวสารมีเรื่องราวมาพูดคุยกัน เหมือนเช่นเดิมนะครับ คลิปวันนี้นะครับก็มีความพิเศษครับ เพราะว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลแล้วกันนะครับ ที่ได้ไปสอบถามนะครับลอรี่วิทเวลผู้สื่อข่าว Tier 1ของ The Athletic ในกิจกรรมนะครับ Q&A ของ The Athletic เขา นะครับสอบถามไปยังวิทเวลนะครับในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งผมก็ได้เตรียมคำถามที่ถามไปนะครับ ซึ่งลอรี่มาตอบด้วย แล้วก็มีคำถามจากแฟนบอลท่านอื่น ๆ อีกสัก 3-4 คนนะครับที่สอบถามไปหาลอรี่นะครับ โดย มากแล้วนะครับในคำถามที่ถูกถามไปเมื่อวานก็จะเป็นเรื่องของอนาคตเรื่องผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็เรื่องของเอริกเทนฮากนะครับแฟนๆ กลุ่มที่ไม่ค่อยเชื่อมือละนะครับก็คงอยากจะทราบว่าถ้าจะมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีม ตอนนี้มีสัญญาณอะไรบ้างไหมนะครับในมุมของผู้สื่อข่าว นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ หรือว่าจะมีตัวเต็งคนไหนเข้ามาแทนได้บ้างนะครับหรือถ้าเป็นฝั่งที่ support เทนฮากเนี่ย เขาก็อาจจะมีคำถามว่าตอนนี้ความมั่นคงของตำแหน่งเทนฮากยังมีอยู่มากแค่ไหน เขาจะได้สร้างทีมต่อไปยาวๆไหมนะครับแล้วก็จริงๆมีอีกหนึ่งคำถามที่ผมชอบมากเลยนะครับมีแฟนบอลคนหนึ่งเขาถามไปนะครับแล้วมันก็น่าจะตอบอะไรหลายๆอย่างได้เยอะทีเดียวนะครับเป็นคำถามเกี่ยวกับ ระยะเวลาการทำงานของเอริกเทนฮากนี่แหละนะครับเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังในตัวคลิปกันแล้วกัน นะครับฉะนั้นเนี่ย4คำถามในวันนี้ที่ผมเตรียมมา หวังว่าทุกท่านน่าจะพอเข้าใจถึงสถานการณ์ ของเทนฮากนะครับแล้วก็ตำแหน่งผู้จัดการทีมในมุมของผู้สื่อข่าวคนหนึ่งที่ตามข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิด ในฐานะ Tier 1นะครับในฐานะของ คนข่าวแล้วกันนะครับที่อยู่กับสโมสรตลอดนะครับไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นนะครับแทบจะทุกเกมนะครับอยู่ตลอดเวลาก็หวังว่าจะได้ เห็นภาพกันในคลิปนี้มากขึ้นนะครับกับรายการประเด็นเด็ดปีศาจแดงไปติดตามกันครับ ก่อนไปพูดคุยกันนะครับฝากผู้สนับสนุนเหมือนเช่นเดิมนะครับเริ่มที่เติมเต็มความฝันและความสุขให้คนที่เรารักนะครับด้วยเพชร1กะรัตน้ำร้อยครับพร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง 18K ครับราคาเพียง 30,000 บาทครับมีใบเซอร์ระดับโลก GIA และก็ IGI การันตีด้วยจาก Jewelryhouse Labgrowndiamond ครับนี่คือเพชรแท้ทางเลือกใหม่นะครับแจ้งมาจากดูบอลกับแนทพิเศษเลยนะครับลดเพิ่ม 3,000 บาททันทีช่องทางการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Suzuki นะครับช่วงนี้ Suzuki มีโปรโมชั่นมีกิจกรรมดีๆนะครับก็คือ Suzuki Worry Free ครับโปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับเรานะครับฟรีครับ Suzuki Maintenance Service ครับดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ 7 ปีนะครับฟรี Suzuki Warranty ครับรับประกันคุณภาพรถยนต์ 7 ปี และฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนครับวันนี้ถึง 30 กันยายนนะครับสอบถามข้อมูลที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง d i v e Night ช่วงนี้ใครที่รู้สึกว่านอนดึกนะครับหรือว่านอนน้อยนะครับไม่ fresh เท่าไหร่ฝาก d i v e Night ไว้ด้วยนะครับมีทัชเชอรี่คาโมไมล์ครับมีวิตามิน B12 นะครับช่วยผ่อนคลายหลับลึกบำรุงระบบประสาทและสมองนะครับพร้อมกับสารสกัดสำคัญอีก 44 ชนิดด้วยกันนะครับดื่ม d i v e Night กันต้านริ้วรอยก่อนวัยดูดีก่อนใครดื่ม d i v e Night ก่อนนอนนะครับยังไงฝาก d i v e Night นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะ add ไลน์ไปที่ d i v e Collagen นะครับแล้วก็แจ้งโค้ด d i v e Net รับส่วนลดทันที 5% นะครับ เอาละครับคำถามแรกเนี่ยเป็นคำถามจากแฟนบอลที่ชื่อว่าเกรกครับเกรกเนี่ยถามลอรี่ไปว่าคุณกลัวไหมที่ตำแหน่งผู้จัดการทีมเนี่ยจะเริ่มไม่มั่นคงแล้วคือถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ชนะใน 3 เกมถัดไปก่อนเบรกทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเกมสเปอร์เกมปอร์โต้หรือวิลล่าเนี่ยกระแสวิพากษ์วิจารณ์มันอาจจะหนักหน่วงกว่านี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าสมมติผลงานไม่ดีใน 3 เกมต่อจากนี้เนี่ยนะครับ มันมีชื่อกุนซือคนใหม่ที่จะมาเป็นตัวแทนบ้างไหมนะครับมีกุนซือรักษาการก็ได้หรือว่าจะเป็นกุนซือถาวรบ้างหรือเปล่า คือเกรกเขาพยายามจะบอกว่าถ้าผลงานไม่ดีในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวสื่อหรือว่ากระแสเนี่ยมันก็จะกดดันให้มีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับเขามองอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ถามไปยังลอรี่วิทเวล นะครับลอรี่บอกว่าเทนฮากกดดันแน่ๆครับถ้ายูไนเต็ดผลงานไม่ดีในช่วง 3 เกมนี้นะครับแต่ว่าณตอนนี้ทั้งการออกมาประกาศสาธารณะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก Ineos เองนะครับจากแดนแอชเวิร์ดจากเบราดานะครับหรือว่าจากแหล่งข่าวที่ลอรี่ได้มาเนี่ยนะครับณตอนนี้ยังไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมนะครับและลอรี่ก็รู้สึกว่า มันอาจจะรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆนะถ้าเทนฮากเนี่ยจะเสียงานไปในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้นะครับแต่ว่าลอรี่ก็บอกว่าสุดท้ายเนี่ยผลงานของเอริกเทนฮากต้องดีขึ้นนะครับอันเนี้ยคือสถานการณ์ณเวลานี้ที่ลอรี่บอกว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่ย้ำนะครับขีดเส้นใต้ว่าผลงานต้องดีขึ้นเพราะถ้าผลงานไม่ดีขึ้นณตอนนี้ที่มันยังไม่มีข่าวกุนซือคนอื่นหรือว่าสถานการณ์มันนิ่งอยู่ผลงานไม่ดีไปเรื่อยๆนะครับทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นเนี่ยลอรี่บอกว่าตอนนี้ชิวๆยังไม่มีอะไรแต่ผลงานผลการแข่งขันต้องดีขึ้นนะครับ คำถามต่อไปเป็นคำถามจากคุณอดัมครับคุณอดัมเขาถามว่า คุณคิดว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ต่อเอริกเทนฮากเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า นะครับคือโดยมากแหละแน่นอนแหละนะครับผู้จัดการทีมก็มักจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วแต่ว่านักเตะก็สมควรโดนด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องความสม่ำเสมอในการเล่นคุณภาพการเล่นแล้วก็ความพยายามความทุ่มเทเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ควรจะต้องตำหนินักเตะด้วยไหมเพราะว่าอดัมเนี่ยนะครับแฟนบอลที่ถามไปเนี่ยเขาก็รู้ดีว่าการสร้างทีม 2-3 ปีจากการแบบสร้าง squad ใหม่หมดเลยเนี่ยนะครับที่เทนฮากเขาทำเนี่ยมันก็มีความยากของมันอยู่ นะครับฉะนั้น แฟนบอลคนนี้เขาก็พยายามจะถามว่าเฮ้ยงั้นแบบเนี้ยโค้ชโดนอยู่แล้วแต่นักเตะเนี่ยควรจะโดนด้วยหรือเปล่า ลอรี่บอกว่านักเตะเนี่ยควรได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนั่นก็ถูกต้องแล้วแล้วตัวลอรี่เองครับคือเขาก็อยากได้กุนซือคนหนึ่งที่คุมทีมยาวๆเหมือนกันและเทนฮากก็ทำสิ่งที่ดีไว้หลายอย่างกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือลอรี่บอกนะฮะแต่เห็นไหมฮะขีดเส้นใต้เหมือนกับ คำตอบที่แล้วนะครับลอรี่บอกว่าแต่ฟอร์มในพรีเมียร์ลีกต้องสม่ำเสมอกว่านี้นะ ฉะนั้นมันมี keyword อยู่ครับในการตอบคำถามนะครับแฟนบอลทั้ง2คำถามแรก นะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม นะครับสถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรอกแต่ผลงานต้องดีขึ้นนะครับนักเตะก็ควรโดนด้วยนะแต่ผลงานต้องดีขึ้น นะฮะเอาละหวังว่าจะเริ่มค่อยๆจับสถานการณ์ตอนนี้กันได้แล้วนะครับ ไปต่อกันที่คำถามที่3คำถามนี้เนี่ย เป็นคำถามที่แฟนบอลนะครับเถียงกันค่อนข้างเยอะแฟนบอลบ้านเรานี่แหละ นะครับเพราะว่า ด้วยจุดยืนแล้วกันนะครับนะตอนนี้บางท่านก็ support เอริกเทนฮากต่อไป สนับสนุนให้ทำทีมต่ออีกฟากหนึ่งก็ไม่เอาแล้วนะครับอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมไม่เชื่อไม้เชื่อมือแล้วเพราะว่าบางท่านก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันปีที่3แล้วนะแต่ทุกอย่างเนี่ยมันยังแบบ ไม่ไปไหนเลยอ่ะผลงานก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับการเล่นอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่มีความเสถียรเลย นะครับมันปีที่3แล้วนะส่วนอีกฟากหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นฟากที่ support เทนฮากเขาก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าอินีออสเนี่ยเขาเพิ่งมาทำงานปีแรกเอง นะครับเทนฮากก็อยู่กับระบบเต็มๆอ่ะนะครับหลังบ้านเปลี่ยนใหม่แค่ปีแรกเองนะ ฉะนั้นเนี่ย ทางคุณ AA ที่ถามคำถามเนี่ยนะครับซึ่งถามดีมากนะคือถามแทนความสงสัยหรือว่าความเห็นที่แตกต่างของแฟนบอลบ้านเรานะครับ เขาถามไปว่าในมุมของคุณลอรี่นี่คือปีที่3ของเอริกเทนฮากหรือว่าปีแรกของการสร้างทีมใหม่ ในระบบหลังบ้านเต็มสูบของเอเนออสคือคุณ AA เนี่ยนะครับเขาก็มองว่า เฮ้ยมันก็มีระบบบางอย่างนะครับวิธีการบางอย่างที่มันมีการพัฒนาปรับปรุงนะทำให้มันเห็น อะไรต่างๆชัดเจนขึ้นเช่นเสียบอลน้อยลงนะครับเริ่มควบคุมเกมได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าด้วยปัญหาเรื่องการจบสกอร์มันก็ทำให้บางเกมเนี่ยผลการแข่งขันมันยังไม่ตามมานะครับคุณเอก็บอกว่าคือถ้ามันเป็นปีที่3เนี่ยยังไงมันก็เป็นสิ่งที่รับไม่ได้อะยังไงผลงานมันก็ต้องเสถียรได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นปีแรกล่ะถ้ามองมันเป็นปีแรกอะนะครับยังไงมันก็ควรจะต้องอดทนรอไหมอะไรแบบนี้ นะครับลอรี่วิทเวลก็บอกว่า คือมันก็มีมุมมองได้ทั้งสองแบบนะคือจะมองในมุมว่ามันเป็นปีที่3แล้วก็ได้หรือว่าจะมองในมุมว่าเอ้ยมันก็เป็นปีแรกของหลังบ้านใหม่ก็ได้แต่ตัวลอรี่เองครับเขามองว่าณตอนนี้เขามองเป็นปีที่3มากกว่าเพราะอะไร เพราะลอรี่บอกว่านักเตะนะครับโดยส่วนมากแล้วก็เป็นของเทนฮากหมดเลยครับ และตัวเทนฮากเองเนี่ยก็ฝึกนักเตะชุดนี้แบบฝึกจริงๆอ่ะอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะมา2ปีแล้ว คือไม่นับปีแรกที่มาทำงานใหม่ก็ได้ครับเพราะว่ามันต้องมีการรื้อมันต้องมีการดูฟอร์มนะครับหรือว่าดูเนื้อดูตัว นักเตะที่มาจากโค้ชคนก่อนอ่ะก็ต้องมีการปรับตัวอะไรต่างๆนี่คือปีแรกลอรี่ไม่นับแต่ว่าอยู่กันมาเต็มๆครับ2ปีแล้วแล้วก็มีการซื้อตัวอะไรเข้ามามากมายฉะนั้นตัวลอรี่เองเขามองว่ามันคือปีที่3ของเอริกเทนฮากนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่ะเราว่ากันไป3คำถามแล้วนะครับ จาก2คำถามแรกจากแฟนบอลและ2คำตอบแรกจากลอรี่เน้นย้ำเลยนะครับว่าโอเค ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรนะแต่ผลงานต้องดีขึ้น ฟอร์มในพรีเมียร์ลีกต้องสม่ำเสมอกว่านี้และมันคือปีที่3แล้ว นะครับของเอริกเทนฮาก อันนี้คือลอรี่ตีความมาแบบนี้นะครับนักเตะที่ซื้อมานะครับ โดยส่วนมากก็เป็นนักเตะที่ มันเป็นทีมของเทนฮากอยู่แล้วครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยเอาละ ผมไปขีดเส้นใต้อีกครั้งนะครับที่เขาบอกว่าฟอร์มต้องสม่ำเสมอต้องดีขึ้นกว่านี้ ไปถึงคำถามสุดท้ายครับเป็นคำถามจากดูบอลกับแนทเองนะครับที่สอบถามไปยังลอรี่วิทเวล นะครับซึ่งลอรี่ก็ ตอบมาพอดี นะครับผมก็ถามลอรี่ไปว่า ช่วง 8-10 นัดต่อจากนี้นะครับไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลย นะครับมันก็อาจจะคาดการณ์ได้ประมาณนึงนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ย จะมีความยากลำบากไหมในการติด top 4นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยคำถามแรกสุดนะครับคุณเกรกเนี่ยเขาถามแค่3เกมต่อจากนี้ก็คือสเปอร์ปอร์โตวิลล่า นะครับแต่ว่าส่วนตัวดูบอลกับแนทเองนะครับตัวผมเองเนี่ยผมถามยาวไปเลยครับจนถึงช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนที่ถามแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าโอเลกุน่าโซชาเองก็ เสียงานไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนโจเซ่มูรินโญ่เคยเสียงานไปในช่วงเดือนธันวาคมแม้ว่าโอเคมันจะเป็นบอร์ดเก่ายุคเอ็ดวูดเวิร์ดก็ตามแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการที่คุณทำแต้มได้ไม่เยอะพอในช่วงเดือนพฤศจิกาหรือว่าธันวาเนี่ยมันจะส่งผล นะครับประมาณหนึ่งว่าเฮ้ยคุณจะเก็บแต้มไม่ทันคู่ต่อสู้หรือเปล่าในการไปติด top four นะครับผมก็เลยถามไปว่าคือถ้าสมมติว่ายูไนเต็ดไม่ติด top four นะครับในฤดูกาลนี้เนี่ย เอริกเทนฮากมีโอกาสจะได้เป็นผู้จัดการทีมต่อไปหรือเปล่า นะครับลอรี่ตอบผมแบบนี้ครับลอรี่ตอบผมว่า ตัวเขาเองจะรู้สึกสงสัยแล้วก็กังขามากๆจะรู้สึกเอ๊ะมากๆขมวดคิ้วมากๆถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและเทนฮากยังได้เป็นผู้จัดการทีมต่อ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ลอรี่บอกแต่นะครับ ถ้าทีมมีพัฒนาการให้เห็นเด่นชัดจริงๆว่าเฮ้ยมันดีขึ้นนะดีขึ้นในทุกเหลี่ยมมุมอะแต่แค่สุดท้ายมันไม่ติด top four อะแล้วมันพลาดไปนิดเดียวยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยมันพลาดไป top four เพราะว่า แพ้อันดับ4หรืออันดับ5ถ้าสมมติค่าสัมประสิทธิ์ลีกมันดีที่สุดนะครับแล้วก็ได้ไปแบบ5ทีม ถ้าสมมติพลาดไปแบบเฉียดฉิวพลาดไปไม่กี่แต้ม นะครับแต่ทุกอย่างมันดีขึ้นหมดแล้วเนี่ยอันเนี้ยเทนฮากอาจจะรอดแล้วก็ได้อยู่ต่อก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่ลอรี่ตอบผมมานะครับฉะนั้นอีกหนึ่งจุดที่ ผมคิดว่าลอรี่มองเหมือนกับผมนะก็คือ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันตัดสินกันด้วย top four ครับ นะครับจริงอยู่ครับไอ้ top four เนี่ยเคยเป็นจุดที่ เอ็ดนะครับแล้วก็เกลเซอร์เขาตั้งเป้าหลักๆไว้ว่ากุนซือ ของทีมเนี่ยยังไม่ควรจะเป็น top four นะครับพาทีมติด top four ไว้ก่อน ส่วนหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นยุคเอ็ดนะครับยุคเกลเซอร์เป็นใหญ่หรือว่ายุคที่ Ineos เข้ามาเนี่ยต้องยอมรับว่าการไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันเสียหายนะครับลิขสิทธิ์ค่าถ่ายทอดสดรายรับที่สโมสรควรจะได้เนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วยูไนเต็ดในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ไม่สามารถไป UCL ได้มันก็จะส่งผลต่อนะครับทำให้ รายรับนะครับในปีนี้นะครับมันก็จะน้อยลงเพราะว่าไปเตะยูโรป้าเนี่ยโหสเกลของเงินที่จะได้เนี่ยมันคนละแบบกับ UCL เลยนะครับฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ไป UCL 2 ปีติดเนี่ยนะครับมันจะส่งผลเสียหายมากๆเกี่ยวกับสโมสรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแล้วก็จะส่งผลต่อพัฒนาการของทีมด้วยเพราะว่าฤดูกาลต่อไปที่จะซื้อตัวเนี่ยนะครับมันก็จะยากขึ้นถ้าคุณไม่ได้ไป UCL นะฉะนั้นในมุมหนึ่งเนี่ย เอาละผมสรุปจาก4คำถามที่แฟนบอลนะครับแล้วก็ตัวผมเองได้สอบถามลอรี่ไปละกัน นะครับลอรี่บอกว่าณตอนนี้มันยังไม่ได้มีสัญญาณว่าจะมีการหาผู้จัดการทีมคนใหม่ นะครับคือกระแสกดดันนะครับหรือว่าสื่อบางสื่อที่เล่นข่าวเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาแหละนะครับแต่ว่าอันณตอนนี้มันยังนิ่งอยู่ นะครับแต่ก็ต้องย้ำว่าผลงานมันต้องดีกว่านี้ นะครับเพราะว่า อ่ะสมมติผ่านไปนะครับ3สัปดาห์4สัปดาห์นะครับผลงานมันยังคงเหมือนเดิมชนะ1เสมอ2ชนะ1แพ้2อะไรเงี้ยคือถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับเทนฮากก็จะมี ความรู้สึกที่กดดันมากขึ้นสโมสร ก็อาจจะต้องรับแรงกดดันจากสื่อแล้วก็แฟนบอลมากขึ้น นะครับฉะนั้นณตอนนี้ลอรี่บอกว่ามันยังไม่ได้มีข่าวกุนซือคนใหม่แต่นะครับแต่ว่าเขาขีดเส้นย้ำมาหลายทีว่าผลงานมันต้องดีขึ้นกว่านี้และเป้าหมายสำคัญครับท้ายที่สุดที่สโมสรเขามองก็คือเนี่ยซีซั่นเนี้ยนะครับสุดท้ายมันก็ต้องการผลการแข่งขันแหละเพราะว่าในมุมของลอรี่เขามองว่านี่ไม่ใช่ปีแรกของหลังบ้านใหม่แต่มันคือปีที่3ของเอริกเทนฮากแล้ว นะครับและ top 4คือหมุดหมาย นะครับคือปัจจัยสำคัญนะครับคือเป้าหมายสำคัญที่จะต้องไปให้ได้นะครับ ในซีซั่นนี้เพราะว่าถ้าไปไม่ถึงเนี่ยมันมีความเสี่ยงจริงๆที่ เอริกเทนฮากจะไม่ได้ไปต่ออันนี้คือเราว่ากันด้วยในมุมข่าวหรือว่าในมุมผู้สื่อข่าวของลอรี่นะครับเขาว่ากันมาแบบนี้นะครับเอาล่ะมี4คำถามมาฝากกันแล้วแฟนช่องเพจล่ะ เห็นด้วยกับคำตอบของลอรี่หรือเปล่านะครับหรือว่าเห็นด้วยไหมกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในเวลานี้ผมเข้าใจว่า คือบางท่านก็อยากให้ออกตอนนี้บางท่านก็อยากให้ ดูกันต่อไปสักนิดนึงหรือว่าบางท่านก็ยัง support ต่อเนื่องนะครับไม่ได้มีความคิดที่จะเปลี่ยนผู้จัดการทีมอยู่แล้วอยากอยู่กับเทนฮากยาวๆไปเลยอันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมนำมาฝากมันก็จะเป็นมุมมองของแฟนบอลต่างประเทศด้วยและที่สำคัญก็คือมุมมองของตัวลอรี่ในฐานะผู้สื่อข่าวระดับ Tier 1นะครับที่ตามข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็นำเสนอข่าวของยูไนเต็ดทั้งวงในนะครับแล้วก็ เข้า press con เข้าแถลงข่าว อย่างต่อเนื่องมาตลอดครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือประเด็นปีศาจแดงในคลิปวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันใหม่ในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมนะครับในเกมเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์ไหวไหม นะครับเพราะว่าการเจอสเปอร์เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เป็นเกมที่เราคาดเดาผลการแข่งขันได้ไม่ง่ายเหมือนกันแล้วก็หลายช่วงเวลาครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย่ำแย่สุดท้ายเจอสเปอร์ก็มักจะมีผลงานดีๆมาฝากแฟนบอลนะครับเป็นเกมใหญ่ แต่ประเด็นสำคัญก็คือถ้าไม่ชนะอีกนะครับโหมันก็จะ กดดันเพิ่มขึ้นไปอีกแต่ถ้าเกิดชนะโอเคนะครับอย่างน้อยมันก็คืนความสุขให้กับแฟนบอลได้บ้างเอาละครับก็เดี๋ยวมารอดูวันพรุ่งนี้ว่าเราจะจัดอย่างไรนะครับจะเล่นกับสเปอร์มันมี จุดที่ต้องแก้ต้องระวังหรือว่าเป็นจุดแข็งจุดอ่อนยังไงไหมเดี๋ยวมาว่ากันในคลิปวันต่อๆไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่กับประเด็นเด็ดปีศาจแดงอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างนะครับท่านใดที่รู้สึกว่าอยากจะให้กำลังใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับคนละครั้งนะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับช่องทางของเรานะครับเหมือนเช่นเดิมก็ฝากนะครับ add ไลน์ไปที่ @talktonat ครับตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับไปแล้วครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ